สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รอบรั้วเกษตรนนท์
รอบรั้วเกษตรนนท์รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร
ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริม
Okay.
วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆเลยคะเราเห็นเราแต่งตัวกันแปลกๆวันนี้
วันนี้มาในธีมแม่ครัวนะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ มาเข้าครัวค่ะ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานั่นก็คือแหนมซี่โครงหมูจากวิสาหกิจชุมชนธนัทพรนะคะ ซึ่งแหนมซี่โครงนี้นะคะ ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้วัตถุดิบค่ะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ ใช้เนื้อหมูเกรด A นะคะ โดยกลุ่มนะคะมีสูตรลับเฉพาะนะคะ แล้วก็คิดค้นขึ้นเองผ่านกรรมวิธีการหมักนะคะ จนได้แหนมซี่โครงหมูที่มีรสชาติอร่อยสดสะอาด แล้วก็ถูกหลักอนามัยนะคะ นอกจากจะมีแหนมซี่โครงหมูนี้นะคะ ทางวิสาหกิจชุมชนธนัทพรนะคะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ค่ะ อย่างเช่นแหนมแท่ง แหนมซี่โครงหมูกุนเชียง แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ สนใจสินค้านะคะ ที่สดสะอาดถูกหลักอนามัยนี้นะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อได้ผ่านคลังสินค้าเกษตรออนไลน์กันนั่นเอง
ค่ะ สำหรับคลังสินค้าเกษตรกรออนไลน์นะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีเนี่ยได้มีการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรจังหวัดนนทบุรี โดยภายในเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะมีสินค้าเกษตรกว่า 50 ชนิดในปัจจุบัน ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกซื้อเลือกชม แล้วก็เลือกช็อปกันได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแหนมซี่โครงหมูนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนธนัทพรที่เราได้จากการสั่งนะคะ จากคลังสินค้าเกษตรออนไลน์มาค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาให้พี่ฝนช่วยดูนะคะ ว่าเราจะทำยังไงต่อดีค่ะทำไงดีคะพี่ฝน
ค่ะก็สำหรับแหนมที่สั่งมานะคะ ก็คือทางกลุ่มเนี่ยจะส่งมา โดยแพ็คน้ำแข็งนะคะ ก็คือ สดใหม่ถ้าค่ะผู้ที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้รับทานก็สามารถเข้าช่องฟรีซได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
A few moments later.
ค่ะถึงขั้นตอนที่เราจะมาชิมกันแล้วนะคะน้องขวัญเริ่มค่ะเรา
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ามันอร่อยขนาดไหนค่ะ
แบบนี้ค่ะ ใช้ได้นะคะน้องขวัญเดี๋ยวเราเอาไปให้
อร่อย
เพื่อนๆลองชิมกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะ มีความเห็นกันว่ายังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ
สดสะอาดถูกหลักอนามัย confirm
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
แหนมธนพรกินกับอะไรก็อร่อย
ลุงไก่